โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาทุกคนนะมาเล่นด่าน Dragon Area ครับ โดยวันนี้นะครับผมทำหน้าที่เป็น คน ขายน้ำไม่ใช่ ทำหน้าที่เป็นคนบักระเบิดน้ำแข็งนะครับ โอเค เอาบอมขึ้นมา แล้วก็ กด skill Z โอเคครับทุกคน แล้วก็ ถือบอมปะ ปึ๊บ โอเคครับ โอเคครับ นี่ก็เจอกันในเกมนะโดยบังเอิญนะ ไม่ได้รู้จักกันหรือว่าอะไรนะครับ เห็นว่าเล่นแล้วจบไวดีอยู่ก็เลยเออมาทำคลิปดีกว่าวะ อุ้ยจะตายขี้เกือบตาย โอเคครับหน้าที่เราไม่มีอะไรมากครับปาระเบิดไปอย่างเดียว เนี่ยปาระเบิดไปเพื่อนอย่างเดียวแล้วคน เดี๋ยวที่เหลือเพื่อนจัดการเอง ใช้เวลาประมาณ ห้านาทีป่ะวะไม่อาจจะเช้าหน่อยนิดนึงประมาณสิบนาทีป่ะตาหนึ่งอะ เจ็ดแปดนาทีประมาณนี้แล้วกันเจ็ดแปดนาที ครับก็ใช้เวลาประมาณนี้ อันนี้เข้ามาด้วยกันสามคนนะผมคนแปลกหน้าก็เลยต้อง บักระเบิดให้เขา โอเค ยาวๆเลยทุกคน ถ้าเป็นระเบิดเจดีคงน่าจะสะใจกว่านี้นะแต่ว่าผมผมไม่มีระเบิดเจดีอะ เออ แล้วก็อีกอย่างคือตอนมีระเบิดเจดีเราก็ต้องเล่นน้ำแข็งอยู่ดีนะเพราะคนเล่นเจดีมันเต็มห้องฮะ เหลือเหลือน้ำแข็งครับ โอเค ปึ๊บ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 รัวๆครับรัวๆ โอเคเราก็รอข้างล่างครับรอให้เพื่อนขึ้นไป จริงเราวิ่งสำรวจฉากกันนะฮะจริง ปึ๊บ โอเคครับง้างระเบิดเลย ง้างระเบิดรอเราก็รอเราก็ปาคอยปาอย่างเงี้ยครับมีหน้าที่ปาปาเพื่อนครับเดี๋ยวเพื่อนมันจัดการเอง ปาใส่ปาอะไรก็ปานะเพื่อนเล็งเอาตัวไหนก็นั่นแหละเอาตัวนั้นก่อน นะครับ เอ้ยแล้วมันค้างอะไรวะเนี่ย โอเค ผมแนะนำว่าคนบั๊กให้ถือไอ้นี่ไว้นะ เอ เอฟ ไว้นะ มันจะกันตายนะครับ ถือว่าดีเลยนะ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับมือใหม่อย่างเงี้ย เนี่ยให้ถือปืนเอาไว้นะครับ มันจะกันตายครับ เก็บไว้ในตัว ไม่ต้อง ไม่ใช่ถือไว้ เก็บไว้ในตัวพอ แล้วก็ตรงนี้นะ ให้เราเล็งตรงหัวนะครับ ตรงไหนมีมงกุฎอ่ะ เนี่ย เราเล็งเลยนะ เนี่ย มงกุฎจะอยู่บนหัว นะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับคนที่บั๊ก อ่า ระเบิดก็ขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ ตอนนี้ นะครับ ปาระเบิดเพื่อน เอาจริงคนหลายคนก็น่าจะเล่นเป็นหมดแหละนะครับ ผมมาสอนคนเล่นได้เป็นแล้วกัน หาหัวตัวไหนมีหัวมงกุฎนะครับ เนี่ยตัวนี้มีมงกุฎ โอเค โอเคครับ ตัวนี้โดดข้ามมาได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็พวก อ่า ที่เล่นเป็นระเบิดก็ไม่ค่อย ระเบิดน้ำแข็งก็จะไม่ค่อยได้ อ่า แต้ม แต้มเยอะนะครับ แต่ว่าของ ของมันน่าจะได้เหมือนกันมั้ง เออ ถือว่าทำให้ทีมชนะก็โอเค แต้มมันจะไม่เยอะเท่าระเบิด จี ดี นะครับ ถ้าเป็นระเบิดน้ำแข็งนะ โอเค โอเคครับ แป๊บเดียวครับทุกคน ผมบอกแล้ว ถ้าเล่น ถ้าเล่นกับคนเป็นน่ะ แป๊บเดียวก็จบแล้ว โอเคครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิด เจ ดี หรือว่าระเบิดน้ำแข็งเนี่ย ผมจะเล่น เวลาผมเล่นผมจะยืนตรงนี้นะครับ ก็เนี่ย เล็งขึ้นไปบนฟ้านะครับ ยืนให้ชิดมุมนะ เนี่ย เล็งขึ้นไปบนฟ้า ปา ไม่โดนวะ ก็หามุมเรื่อยๆ จนกว่าจะโดนอะ โอ้ยโดนแล้วครับทุกคนเห็นปะ โดนแล้วก็ยิงเลยฮะ เนี่ย แป๊บเดียวครับบอสเลือดเหลือสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ครับปลาปลายิงยิงครับทุกคน พวกมือปาระเบิดครับเราไม่จำเป็นต้องปาตลอดเวลานะ โอเคครับสวยครับทุกคน แค่นี้ฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอ่าการเล่น Dragon Area นะครับ ก็นาทีระเบิดน้ำแข็งหรือว่าเราจะเป็นระเบิดเจดีก็เอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ